โตว่าชื่อบุญเตรียม ช่างดี บ่ บ่ โตว่าชื่อบุญเตรียม ช่างดี โตมีปัญหากับพระฤาษีอดิศักดิ์ ธานีเนียมบ่ มีบ่ ถ้ามีเขียนออกมา มีปัญหาอีหยังหั่นน่ะเด้อ เข้าใจไป เพราะว่าลาวเรียนจบ มสธ. มา วาดรูปในนามสามัญชนคนเดินดิน จุดฟูลสต็อปหน้าหลัง จุดฟูลสต็อปคือจุด จุด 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 ไปจั่งซี้ ถ้าผู้ใดมีปัญหากับลาวนั่น ทนายลาว พ่อใหญ่นพดล ปัทมะเด้อ เจ้าของคดีลาว ป๋าแดง อยู่เมืองสกลนครเด้อ ผู้ใดมีเรื่องหยังก็ไปคุยกับลาวเด้อ เข้าใจไหม ถ้ามีปัญหาหยังก็เข้ามาถามแบบนี้เด้อ ได้ยินบ่ตา เด้อ บักหล่าเด้อ เข้าใจไป ถอดก็ได้ บ่ถอดก็ได้เกิบ แต่ว่าถ้าคนนั่งอยู่ในหั่นนั่น กรุณาถอดเกิบเด้อ เข้าใจไหม พักอยู่บ้านเลขที่ 701/28 ถนนประชาอุทิศ ตำบลพระธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร 47,000 เด้อ สุรพล ธานิกุลเด้อ เด้อ อย่ามีปัญหากับมันนะ นำหาเห็นไป บักเด็กน้อยที่ว่า ถ้าบ่พอใจก็บ่ต้องมาเอาเย้ยกูนะ เด้อ เข้าใจไป เด้อ กูสิแชร์ไปทางไลน์ กูแชร์ไปหลายอย่างอยู่ เด้อ